ทางด้านของศรชลภาค 3 ครับได้มีการจับกลุ่มนะครับสำหรับเรือประมงสัญชาติอินโดนีเซียพร้อมกับลูกเรือนะครับขณะลักลอบเข้ามาทำประมงในน่านน้ำไทยซึ่งครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นครั้งที่ 3สำหรับการจับกลุ่มที่เกิดขึ้นในปีนี้ครับ ศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลภาค 3 หรือศรชลภาค 3 ได้รับการแจ้งจากเครือข่ายประมงในพื้นที่ว่าพบกลุ่มเรือประมงต่างชาติกำลังลักลอบเข้ามาทำประมงในน่านน้ำไทยทางทิศตะวันตกของเกาะภูเก็ตประมาณ 45 ไมล์ทะเลซึ่งเป็นพื้นที่เขตเศรษฐกิจจำเพาะของไทย โดยทางด้านของพลเรือโทสมพงษ์นาคทองผู้อำนวยการศรชลภาค 3 จึงได้มีการสั่งการให้กับศูนย์ยุทธการศรชลภาค 3 และหมวดเรือศรชลภาค 3 จัดเรือหลวงแหลมสิงห์ออกปฏิบัติการทันทีมุ่งหน้าไปยังพื้นที่เป้าหมายที่ได้รับการแจ้งครับ
ต่อมาเรือหลวงแหลมสิงห์ได้ทำการจับกุมเรือประมงอินโดนีเซียที่ลักลอบทำการประมงในน่านน้ำไทยได้จำนวน1ลำขนาดความยาวตัวเรือประมาณ18เมตรมีลูกเรือเป็นชาวอินโดนีเซียจำนวน11คนหลังจากที่ได้ทำการจับกุมแล้วเรือหลวงแหลมสิงห์ได้นำเรือประมงที่จับได้พร้อมลูกเรือทั้ง11คนเข้าสู่ฝั่งณท่าเรือรัศดาจังหวัดภูเก็ตและนำลูกเรือทั้งหมดส่งพนักงานสอบสวนสภ.ฉลองเพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไป
สำหรับการปฏิบัติการครั้งนี้ได้รับความร่วมมือจากเครือข่ายประมงได้แจ้งข่าวมาให้กับศรชลนับว่าเป็นการบูรณาการความร่วมมือระหว่างชาวประมงทะเลในกับศรชลเพื่อปกป้องผลประโยชน์ทางทะเลโดยมีนาวาอากาศเอกขอไปครับโดยมีนาวาเอกณัฐพงษ์เสวตรัตน์ผู้บังคับหมวดเรือเฉพาะกิจศรชลภาค 3 พร้อมด้วยนาวาเอกพิเชษฐ์ซองตันผู้อำนวยการกองสารนิเทศสำนักฝ่ายอำนวยการศรชลภาค 3 ทำหน้าที่โฆษกศรชลภาค 3 และผู้แทนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมกันแถลงการจับกุมดังกล่าวครับ